สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารมาฝากผู้ประกันตนทุกท่านให้ได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ ก็มีเรื่องราวให้ได้กล่าวถึงอีกนะครับ หลังจากที่ครม.มีมติอนุมัติหลักการนะครับ เงินชราภาพสามขอก็คือขอเลือกขอกู้ ขอคืนได้ตามความต้องการของแต่ละคนนะครับ แต่ล่าสุดก็ได้มีผู้ที่ออกมาคัดค้านเรื่องดังกล่าวนะครับ ก็ให้เหตุผลว่าอาจจะทำให้ประกันสังคมล่มได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ หากท่านรับชมแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ที ดี อาร์ ไอ ค้านแก้พรบประกันสังคม ดึงเงินออมชราภาพใช้ก่อนเกษียณ ค้ำประกันหนี้หวั่นกองทุนประกันสังคมเสี่ยงมากขึ้น ขณะที่หลายหน่วยงานรัฐตั้งข้อสังเกต ปมดึงเงินชราภาพมาใช้ก่อนได้หวั่นเงินออมไม่พอใช้วัยเกษียณ กองทุนเสี่ยงล้มละลาย นายนฤทธิ์พิศลยบุตร นักวิชาการอาวุโสสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ ที ดี อาร์ ไอ กล่าวถึง ร่างพรบประกันสังคมฉบับที่ครม.อนุมัติเห็นชอบเพิ่มเติม สิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนสามารถนำเงินสะสมกรณีชราภาพออกมาใช้ก่อนที่จะมีอายุ ห้าสิบห้า ปีได้ หรือนำไปใช้ค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินได้ ว่าแม้ในแนวคิดนี้จะเป็นเครื่องมือที่ดี แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยง เนื่องจากระบบประกันสังคมทำหน้าที่ในการบังคับออมเพื่อทำให้แรงงานมีเงินในการดำรงชีพเมื่อตนเองสูงอายุและมีสวัสดิการระหว่างทาง หากเอาเงินก้อนออมเพื่อชราภาพหรือเงินออมเพื่อเกษียณอายุมาใช้ก่อน ในระยะสั้นอาจจะมีประโยชน์เพราะว่าเศรษฐกิจไทยก็กำลังฟื้นตัวหนี้ครัวเรือนสูงเงินเฟ้อสูง แต่ส่วนที่เสี่ยงก็คือท้ายที่สุดเงินออมของตอนสูงอายุก็จะหายไป มีการนำเงินออมมาใช้ไปก่อนระหว่างทาง หรืออาจนำเงินออมมาใช้ค้ำประกันแล้วถูกยึดไป อีกส่วนที่เป็นผลต่อเนื่องหากมีการผ่านกฎหมายให้ผู้ประกันตนเอาเงินออมออกมาใช้ได้ก่อนที่จะเกษียณอายุคือผลทางอ้อมที่จะตามมาจากการนำเอาเงินอนาคตมาใช้ทำให้คนปรับตัวน้อยลงการลดการบริโภคสิ่งของฟุ่มเฟือยที่เกิดขึ้นหลายอย่างก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนลดลงเช่นรายจ่ายฟุ้งเฟ้อจากการเล่นพนันดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไม่ได้ลดลงเพราะอาจมองว่ามีแหล่งเงินจากส่วนประกันสังคมที่เอาออกมาใช้ได้แต่ถ้าเกิดเจอวิกฤตในอนาคตเราก็ไม่มีเงินออมมาช่วยแล้ว ผมไม่เห็นด้วยที่จะเอาเงินประกันสังคมมาใช้เท่าไหร่หรือถ้าเอามาใช้ก็ต้องคอยช่วยประคองด้วยว่าเขาจะกลับมาออมได้อย่างไรเพราะส่วนหนึ่งถ้าครัวเรือนเจอปัญหาทางเศรษฐกิจก็มักจะต้องบังคับตัวเองให้จ่ายลดลงแต่พอแก้ปัญหาแบบนี้ก็ไม่เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเอาเงินในอนาคตมาใช้ก็เลยปล่อยปัญหาพฤติกรรมเสียๆเกิดต่อไปนายนฤทธิ์กล่าวนะครับและก็ยังมีหน่วยงานของรัฐนะครับตั้งข้อสังเกตผิดหลักการออมเพื่อการเกษียณอายุนะครับ แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าแม้ว่าร่างพรบประกันสังคมฉบับใหม่จะผ่านความเห็นชอบจากครม.แล้วแต่ยังมีข้อสังเกตจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับการนำเงินประกันสังคมในส่วนของเงินชราภาพออกมาใช้ให้ผู้ประกันตนใช้ก่อนหรือค้ำประกันเงินกู้ได้เช่นสำนักคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมระบุว่าการแก้ไขพรบโดยกำหนดให้มีการนำเงินชราภาพออกมาใช้ก่อนอาจเป็นปัจจัยเร่งให้กองทุนประกันสังคมหมดเร็วขึ้นและอาจส่งผลกระทบให้รัฐบาลต้องนำเงินมาสนับสนุนกรณีกองทุนไม่เพียงพอนะครับ เนื่องจากสำนักงานประกันสังคมยังต้องจ่ายสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพให้แก่ผู้ประกันตนตามหลักเกณฑ์อัตราและสูตรบำนาญที่กำหนดไว้นอกจากนี้การอนุญาตให้สามารถนำเงินกองทุนประกันสังคมกรณีชราภาพบางส่วนออกมาใช้ก่อน กองทุนชราภาพจะต้องปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการใหม่เนื่องจากต้นทุนเปลี่ยนและความเสี่ยงเปลี่ยนกองทุนอาจจะต้องปรับลดสัดส่วนการลงทุนระยะยาวซึ่งมักจะให้ผลตอบแทนสูงกว่าเป็นการลงทุนระยะสั้นมากขึ้นเพื่อสำรองจ่ายกรณีผู้ประกันตนใช้สิทธิ์ขอเลือกขอคืนหรือขอกู้หมายถึงผลตอบแทนรวมจะลดลงซึ่งจะกระทบกับสมาชิกทุกคนเพราะหากไม่เรียกเก็บอัตราสมทบสูงขึ้นก็ต้องลดสิทธิประโยชน์ลงซึ่งหากทำแล้วต้องกำหนดสัดส่วนให้ชัดเจนว่าให้นำออกมาใช้หรือค้ำประกันเงินกู้ได้เท่าไหร่นะครับ โดยหลักการของร่างพรบฉบับนี้ที่แก้ไขระบบบำนาญชราภาพอาจไม่สอดคล้องกับหลักการประกันสังคมที่มุ่งลดความเสี่ยงในกรณีที่ผู้ประกันตนจะมีชีวิตยืนยาวกว่าเงินที่เก็บออมไว้เงินกองทุนชราภาพนั้นเป็นเงินกองกลางที่สำนักงานประกันสังคมบริหารจัดการไว้ทยอยจ่ายให้กับผู้ประกันตนเมื่อเกษียณอายุเป็นรายเดือนตราบจนวันสุดท้ายของชีวิตขณะที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ให้ความเห็นว่าการแก้ไขดังกล่าวจะทำให้ผู้ประกันตนมีหลักประกันรายได้เมื่อเกษียณลดลงสมควรต้องมีมาตรการรองรับในระยะยาวไว้ให้ชัดเจนด้วย โดยเฉพาะการพัฒนาความรู้และทักษะของผู้ประกันตนให้มีความสามารถในการหารายได้ในอนาคตที่ต้องการความรู้และทักษะใหม่ๆและควรมีแนวทางในการรักษาเสถียรภาพและความมั่นคงของระบบประกันสังคมที่ชัดเจนด้วยนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพ.กำหนดว่าภาครัฐควรคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างรอบด้านโดยเฉพาะผลกระทบต่อความมั่นคงทางรายได้ยามชราภาพของผู้ประกันตน เนื่องจากการปรับปรุงสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพในลักษณะดังกล่าว ย่อมทำให้รายได้หลังเกษียณของผู้ประกันตนลดลง จนอาจไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตในอนาคตมีความเสี่ยงที่จะต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐในท้ายที่สุด นอกจากนั้นหากผู้ประกันตนเลือกรับสิทธิประโยชน์ดังกล่าวเป็นจำนวนมากก็อาจมีผลกระทบต่อเสถียรภาพของกองทุน ประกันสังคมในระยะยาวอีกด้วยนะครับ ด้านกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ระบุว่านะครับรัฐบาลควรมีมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนมีโอกาสในการเข้าถึงหลักประกันชราภาพในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อความมั่นคงของรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน เนื่องจากการเปิดทางเลือกให้สามารถเลือกรับเงินบำเหน็จชราภาพได้ในกรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนอาจส่งผลให้ผู้ประกันตนขาดความมั่นคงทางรายได้ยามชราภาพนำมาซึ่งส่งผลกระทบต่อภาวะทางการคลังของรัฐบาลในระยะยาวรวมทั้งควรมีการกำหนดทางเลือกเชิงนโยบายอื่นเช่นการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือเฉพาะกิจเพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตหรือฉุกเฉินอื่นๆนอกเหนือจากการให้ผู้ประกันตนสามารถนำเงินสะสมบำเหน็จบำนาญชราภาพบางส่วนมาใช้ดำรงชีวิตหรือนำไปลงทุนทำงานอื่นๆในช่วงประสบวิกฤตโดยไม่เสียดอกเบี้ยนะครับก็เป็นเสียงจากผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับที่ออกมาคัดค้านก็ให้เหตุผลว่ากลัวว่าประกันสังคมจะล่มนะครับหากคนเอาเงินออกมาใช้มากๆท่านผู้ฟังรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็พูดคุยกันได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารจากประกันสังคมที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับหากมีความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ